เช่นเคยครับพบกับดุ๊กครับกับช่อง KNOW Name ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิก KNOW Name ทุกท่านนะครับรอบที่แล้วเรามี GLA 200 นะครับรอบนี้เป็น GLA 250 AMG ครับรุ่นท็อป SUV สวยๆ ขนาดกระทัดรัดนะครับคันนี้เป็นรถปี 2020 มือเดียวเลขไมล์แค่ 14,000 ราคา 1,790,000 บาทเท่านั้นครับประหยัดกว่ารถใหม่ไปเยอะเลยนะครับได้ไมล์น้อยสภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวไปชมกันครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับผมก็มาชมห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้า GLA 250 คันนี้เนาะที่ใหม่มากๆนะครับมือเดียวประวัติอุบัติเหตุไม่มีนะฮะทุกอย่างสภาพเนียนกริบต่างจากเจ้า GLA 200 เนาะนะครับเครื่องเขาก็จะใหญ่กว่าเป็น 2,000 ซีซีนะครับเทอร์โบเกียร์ได้เป็นคลัตช์คู่ 7 สปีดนะฮะคันนี้ 211 แรงม้า ขับสนุกมากบอดี้ไม่ใหญ่ ประหยัดน้ำมันด้วย 10 กว่ากิโลเมตรลิตร 15-16 โลทำได้พอแรงม้าเยอะมันก็จะพาเราขับเร็วนะสนุกไงนะครับก็อาจจะลดลงมาเดี๋ยวไปชมสภาพรอบคันกันครับสีสวยๆเนียบๆเลยแทบ ไม่มีรอยเลยเท่าที่ดูรอบคันนะครับเหมือนรถใหม่เลยคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแต่บรอนซ์เงินของเบนซ์มันก็จะออกสว่างเนาะพอเวลาโดนแดดเกือบขาว ไฟหน้าเป็น LED นะครับคันนี้เป็น Facelift แล้วถ้า Facelift ก็มันก็จะมีรูตรงเนี้ยนะสังเกตง่ายๆนะครับผมตรงกระจังหน้าแนวนอนเขาเนี่ย ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นทันสมัยยิ่งขึ้นไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะกระจังหน้าก็เป็นดาวจมแบบนี้เนาะตามสไตล์ GLA นะครับเซ็นเซอร์หน้าหลังพร้อมกล้องมองหลังล้อ AMG นะฮะเดิมโรงงานนะครับขอบ 19 ได้ยาง 235 45 นะครับเท่ากันทั้ง 4 เส้นสภาพยางใหม่นะครับไม่ต้องห่วงเลย คันนี้พร้อมใช้ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับสวยๆเป็น smart key สามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกได้ที่มือจับเนาะทั้ง 4 บานนี้ เราดูตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปลองหลังคาก็ได้เป็น panoramic ครับผมหลังคาแก้วนะครับ มาพร้อม รางอลูมิเนียมเผื่อไว้ติด rack ใส่จักรยานหรือใส่ของข้างบนซ้อนไปอีกทีหนึ่งเผื่อแคมปิ้งนะครับ ชายล่างก็เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ไฟท้ายเป็น LED ตามสไตล์ Benz ได้ทั้งสวยงามแล้วก็หรูหรานะครับผม Badge GLA 250 บ่งบอกว่าเป็นรุ่นท็อปที่ก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ เปิดมาก็จะพบกับ ช่องเก็บของขนาดใหญ่พร้อมแผ่นปิดสัมภาระด้านบน ถ้าจะเพิ่มพื้นที่ก็พับเบาะหลังได้อีก 2 ตอน เป็นรถ SUV ไซส์เล็กที่เก็บของได้เยอะใช้ประโยชน์ได้เยอะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าครับผมว่าเอี่ยมขนาดไหนสวยขนาดไหนครับ ลองกันต่อในส่วนของระบบ Smart Key เนาะล็อกรถ นี่กระจกข้างพับพร้อมมีเสียงแตรนะครับ ปลดล็อกนะฮะ เปิดมาก็จะพบกับการตกแต่ง ด้วยหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีแดงด้านข้างก็เป็นตรงนี้ก็เป็น สวิตช์ปรับเบาะไฟฟ้าเนาะพร้อม memory ปลดล็อกล็อกรถนะครับ ปรับกระจกต่างๆเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าก็ได้เป็น push start แล้วนะครับปุ่มเปิดไฟเนาะเป็นบิดๆแบบนี้อันนี้เป็น fog lamp ด้านหลังนะครับ เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะเราไม่จำเป็นต้องใช้เท้าซ้ายเหยียบต่อไปเบาะเป็นหนังผสมอัลคันทาร่านะครับก็ ทำให้ตัวไม่โคลงเคลงเวลาเดินทางครับเลี้ยวรถขึ้นเขาเนี่ยเนาะเข้าโค้งตัวก็จะไม่โยนเยอะนะครับ ตัวติดกับเบาะเนาะ สามารถปรับรองต้นขาได้ตรงนี้แล้วก็ ที่ชอบมากๆของ Benz เลยก็คือนี่มันมีช่องเก็บของพิเศษตรงนี้นะครับ Extra เผื่อใส่รองเท้าใส่ของเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับ กุญแจเขาเป็นทรงน้ำเต้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แต่ก็เป็น push start แล้วก็พกไว้กับตัวแล้วก็เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับก็กดที่ปุ่มตรงนี้เนาะ ครับเข้ามาก็จะเจอกับ พวงมาลัย AMG นะครับตัดล่างนะสภาพใหม่ กริบๆมาดูในส่วนของเลขไมล์กัน 14,700 ไมล์น้อยมาก สภาพเลยสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction เนาะโหมดในตรงหน้าจอเมนูต่างๆนะครับโทรศัพท์แล้วก็เพิ่มลดเสียงมี paddle shift มาให้บวกลบเกียร์คันคู่7 speed ก็อยู่ที่คอพวงมาลัยตรงนี้ไฟเลี้ยวกับปัดน้ำฝนอยู่ก้านเดียวกัน ด้านล่างเป็นก้าน cruise control นะครับ พอทุกอย่างมันรวมอยู่ที่คอพวงมาลัยมันก็เลยทำให้ตรง ตำแหน่งเดิมของเกียร์เนี่ยมันก็ใส่อะไรได้อีกหลายอย่างอันนี้ก็เป็น ประโยชน์ใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้นของ Benz กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติตรงนี้หน้าจอในส่วนของ Setting และเมนูต่างๆนะครับหน้าจอ Command ของ Benz คอนโซลหน้าก็เป็นตกแต่งด้วยอลูมิเนียมสวยงาม ช่องแอร์กลมๆ โมเดิร์นคลาสสิก โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมี 4 โหมดนะฮะ Individual Eco นะครับ Comfort Sport นะครับผม เป็น Comfort ก็สบายดีนะครับ Sport ทุกอย่างก็จะตอบสนองไวขึ้น แรงม้าเครื่องเกียร์นะครับ ก็จะปล่อยเต็มนะครับผม Individual คือ Setting เอง Air Digital 2 โซน เดี๋ยวขอกดไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าก่อนร้อนมาก นะครับ ช่องเก็บของต่างๆ ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผม เนี่ย ตรงส่วนของ ช่องกลางเนี่ยแทบไม่มีรอยเลยนะครับ ช่องใส่แก้วน้ำ ที่เก็บของตรงที่วางแขนนะครับ ดูเกะหน้าสินี่ บุ๊กต่างๆอยู่ครบก็ยังว่าเนาะรถปี 20 ไม่น้อยน้อย นะ สภาพเบาะสวยๆนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ fix ในส่วนของพนักพิงศีรษะล็อกไว้เลยนะครับได้สวยข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น ช่องใส่แว่นตานะครับ นี่ แล้วก็ Panoramic Sunroof เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ บานหน้าก็จะใหญ่หน่อยนะครับ นี่ เปิดรับแดดนะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน นะครับแต่ตอนนี้ร้อนมาก ต้องรีบปิดนะครับ ก็เป็นวันทัชครับผมตามระบบรุ่นใหม่ๆเนาะ หลายๆท่านสงสัยว่าเอาแล้วมีซันรูฟเนี่ยไม่เปิดเลยได้ไหมไม่ดีนะครับเดี๋ยวขอบยางมันจะเสื่อมเร็วนะครับถ้าจะให้ดีก็บ้านไหนที่มีรถที่มีซันรูฟเปิดสักสัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็ยังดีนะครับเปิดเล่นนะฮะเปิดเล่นก็ได้ให้ยางมันได้มีการขยับคราวนี้มาพูดถึงการขับขี่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถขับหน้าแต่ก็ขับสนุกนะครับด้วยแรงม้า200แล้วก็ตัวขนาดนี้เนี่ยขับดีมากๆสวยมากๆนะฮะสภาพพร้อมใช้ได้เบนซ์เลยเนาะก็ในราคา 1,790,000 สภาพแบบนี้ ราคาไม่แพงเดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันดูครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ระยะห่างจากเข่าถึงเบาะก็เลยไม่ได้เยอะมากประมาณ10 เซน ดุกสูง173เพราะฉะนั้นถ้าสูงกว่าดุกเนาะก็เข่าก็อาจจะมีอึดอัดเล็กน้อยพื้นที่เหนือศีรษะเยอะ ถ้าเทียบกับ CLA ที่ต้องก้มหัวนะครับก็ถือว่า ยังนั่งสบายนะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังให้นะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องการกระจายความเย็น นะครับ ตาข่าย เก็บสัมภาระสภาพสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ เบาะแน่นอนไร้รอยมีจุดยึดเบาะเด็กให้2จุดนะครับแล้วก็ นี่เลย ที่วางแขนนะครับ พร้อมช่องใส่แก้วน้ำ สไตล์ GLA นะครับ สวยๆ สมบูรณ์สมบูรณ์ 1,790,000 รถปี 20 สภาพพร้อมใช้งาน warranty ก็ยังเหลือ เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า GLA 250 คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับผม ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับเจ้า GLA 250 คันนี้นะครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้ไร้ริ้วรอยนะฮะก็ใหม่มากๆจริงๆนะครับ ได้ปี 20 เนาะมือเดียวไมล์ 14,000 warranty ยังเหลือด้วยนะครับผมก็ยังใช้ได้ภายในปีนี้ ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มมาดูกันก่อนว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ก็อยากได้รถแรงขับสนุกใช้งานไม่เกิน 4 คนนะครับ คันนี้เลยยกสูงขึ้นมานิดนึงเหมาะกับสภาพถนนตะปุ่มตะป่ำของประเทศไทยด้วยนะครับลุยน้ำได้เล็กน้อยพอประมาณ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เบนซ์นะฮะ ความสวยความหรู แล้วก็แบรนด์ Image นะครับ มันตอบโจทย์ได้ทุกๆอย่าง สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn กับเราก็ได้นะครับผม ใครอยากเช็ครถใหม่รถ in stock เข้าไปดูได้ที่ iknowname.com นะครับ เว็บไซต์เราเปิดทำการแล้วเต็มระบบนะครับ รวมไปถึงในส่วนงานฝากขาย ถ้าใครอยากจะขายรถเฉยๆ ไม่ได้อยากซื้อใหม่แล้วอ่ะก็ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับผมทางเราก็มีบริการตรงนี้ด้วย คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOW Name กันด้วยนะครับผม วันนี้ทุกขอตัวก่อนละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ